โอ้ บัดนี้คือส่งได้ครับผม โอ้ หมานครับ บัดนี้หมานครับ ได้บักหลายตัวแล้วครับนี่ ได้บาดละสองสามตัวครับพี่น้อง หว่านอยู่เทิงสันเขื่อนก็ได้ ได้บาดละสองสามตัวแล้วพี่น้อง บัดหมานก็สิได้หลายอยู่ครับ คือเจ้าเมื่อกี้ครับ เพิ่นมาแต่เช้าเพิ่นก็ได้เต็มถังแล้วครับผม เต็มถังสี ครับผม อันนี้ก็เป็นการใส่ด่างพี่น้อง ใส่มอง แล้วก็เพิ่นเอาอุปกรณ์ไล่ปลาครับ บ้านผมเอิ้นบักกลกละพี่น้อง มีไม้มัดใส่กับเหล็กครับ มัดใส่กับเหล็กสั้น ว่าสิไล่ปลาเข้าด่างพี่น้อง เอา กำลังเก็บพี่น้อง ครับ เมื่อกี้ไปเบิ่งปลาก็ได้อยู่พี่น้อง บัดได้ปลากา ปลาอิหยังก็ล่ะ ตัวใสๆ <laughs> ปลากระป๋อง <laughs> ครับ ไปเฮ็ดปลาร้าปลาแดกทอด นี่นะครับ บรรยากาศการหาอยู่หากินอยู่เขื่อนยางครับพี่น้อง เขื่อนยางบ้านคุยเชือก อันนี้ก็คาดว่าคือสิบ่หมานปานใดครับนี่ครับ บ่เห็นขาว บ่ค่อยเห็นขาวครับ ครับช่วงนี้ทางเขื่อนยางเพิ่นก็ได้ระบายน้ำครับผมข้างล่างก็บก จนว่าพี่น้องเสียนแหเพิ่นมาหาอยู่หากินเลยพี่น้อง ย่างลงไปกลางๆครับผมไปหว่านแหอยู่กลางๆ ครับ อยู่ช่วงกลางเด้ครับนี่ครับแต่ว่าก็สิเป็นช่วง ปูนครับผมปูนที่เพิ่นเฮ็ดเป็นสันไว้ มันก็ย่างลงไปหว่านแห โอ้พี่น้อง พาด จนสิเต็มถัง จนสิเต็มถังสีครับโอ้ได้หลายได้หลาย ของพวกมันกำลังดึงครับกำลังดึงขึ้นไป บัดนี้บัดได้หน่อยซ้ำ หางเลียงเขาเอิ้นปลาหยังครับหางเลียง
เป็นไง
ครับ
เขาจังได้ว่าเขาก็เอิ้นแต่ปลาหางเหลืองเลย
<laughs>
เขาก็บ่คนนั้นนี่ล่ะเขาเอิ้นปลาหางเหลือง
มันปลา
คือปลาเขาหน้าเฮาแตะกี้เลย
ครับ ปลาเอิ้นถ้าปลาบ้านผมเอิ้นปลาหลังเกาะ
เออหลังเกาะหางเหลืองหลังเกาะ
ติดด่างนี่โอ้ยปวดยากก็ยังนี่
เออ ปลาซอย ปลาอีแป้งไปนั่นล่ะ
ปากกาหน่อย
ปลากาหน่อย
โอ้ยเห็ดปลาแดกเนาะ
ปลาแดกปลากระป๋อง ปลาป๋องนั่นแหละเขาจะให้ปลาแดก
ครับ
เอาแต่ก็ไอ้เอามัน
นี่ครับเพราะเราว่านเฮียเมื่อกี้ครับมันอยู่ เดี๋ยวสวยเราง่ายอยู่ครับผมครับ กลับแล้วครับกินข้าวกินน้ำ